คลิปนี้จะมาพูดถึงเมาส์ปากกาสำหรับมือใหม่หัดวาด ตัวไหนราคาคุ้มยังไง ไปดูกัน วันนี้เราจะมาแนะนำเมาส์ปากกาสำหรับมือใหม่หัดวาดนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยจะเหมาะกับตัวเองและราคาคุ้มค่ามากกว่ากัน และวันนี้เนี่ยเราได้เลือกเมาส์ปากกาของ สาม แบรนด์ด้วยกันมาแนะนำนะคะสำหรับแบรนด์ที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็หนีไม่พ้นเลยสำหรับ Wacom นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการเมาส์ปากกากันเลยทีเดียว มีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการออกมาแล้วหลายรุ่น แล้วก็ทุกรุ่นเป็นที่นิยมทั้งหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่านักวาดมืออาชีพทุกคนเนี่ยต้องเคยใช้แบรนด์นี้แน่นอนค่ะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือ XPPen นั่นเอง
มีที่มามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันเหมือนกับ Wacom เลย แต่มีราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยหลากหลายด้วยนะคะ จริงๆต้องบอกว่าจะตีตลาด Wacom ได้หรือไม่เนี่ยทุกคนต้องไปลองทดลองใช้กันอย่างที่บอกเลยค่ะว่ามาแรงมากๆไม่แพ้กันเลยค่ะ และสำหรับยี่ห้อนี้ VEIKK น้องใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ มาจากแดนมังกร เรียกว่ามาจากประเทศจีนกันเลยทีเดียว ราคาเนี่ยต้องบอกว่าย่อมเยามากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ทุนทรัพย์ไม่ค่อยเยอะนะคะ ยี่ห้อนี้น่าจะเหมาะกับการฝึกปรือหรือว่าทดลองวาดใหม่ค่ะ เรามาดูกันเถอะว่าทั้ง ห้า เมาส์ปากกาที่เราคัดมาแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยตัวไหนตอบโจทย์การใช้งานและราคาคุ้มค่ามากกว่ากันค่ะ
มาเริ่มที่เมาส์ปากกาตัวแรกก่อนเลยแล้วกันกับ XPPen Deco Fun เราจะมาพูดถึงเป็นไซส์เล็กสุดในซีรีส์นี้นะ เพราะว่าซีรีส์นี้มีถึง สาม ไซส์ด้วยกัน ไซส์เล็กสุดคือไซส์ เอ็กซ์ เอส ซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น เหมาะมากๆสำหรับ starter อยากลองหัดวาด และรุ่นนี้นะสามารถรองรับแรงกดปากกาไม่แพ้รุ่นพี่ๆเลยก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ สามารถเชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี ซี ถึงฟังก์ชันจะไม่มีอะไรมากเน้นวาดวาดอย่างเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีเลย แล้วก็เหมาะมากสำหรับคนที่อยากลองฝึกวาดในเมาส์ปากกานะ มาถึงตัวต่อไปกันเลย VEIKK เอ ห้าสิบ ตัวนี้ขนาดใหญ่ขึ้นเพราะพื้นที่ สิบคูณหก นิ้ว เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้พื้นที่ในการวาดเยอะๆ มีปุ่มคีย์ลัดถึง แปด ปุ่ม และทัชแพด หนึ่ง อันรองรับแรงกดปากกาเท่าตัวข้างบนเลยก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ ปากกามีปุ่มกดให้ สอง ปุ่ม เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดการทำงานระหว่างปากกาและยางลบ สะดวกต่อการใช้งานมากๆ สามารถเชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี ซี เทียบกับตัวข้างบนเนี่ย เรียกว่าเพิ่มแบงค์เท่าๆอีกหนึ่งใบ แล้วก็ยังได้ทอนด้วยนะ เพราะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมมีปุ่มรัดเยอะด้วย อันนี้ก็อยู่ที่คนชื่นชอบและว่าจะชอบแบบมีปุ่มรัดมากกว่ากัน หรือว่าชอบความเล็กกระทัดรัดมากกว่ากัน ตัวที่สาม นั่นก็คือ XPPen Star ศูนย์สาม วี สอง ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นสอง ซึ่งตัวที่หนึ่งเนี่ยมีวางขายมากว่า ห้า ปีแล้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ แต่ตอนนี้ได้พัฒนาตัวที่สองขึ้นมาแล้ว ซึ่งรุ่นนี้เพิ่มแรงกดปากกาจากเวอร์ชันแรกที่เคยผลิตออกมา เพราะว่ารองรับแรงกดปากกาได้ถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ ตัวนี้มีขนาดพื้นที่ใช้สอย สิบคูณหก นิ้ว เท่าๆกับตัวข้างบนเมื่อกี้เลย เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น เพราะว่ามีคีย์ลัดถึง แปด ปุ่ม ราคาก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี สี่ เหมือนเดิม สำหรับตัวนี้ก็ต้องพูดว่าเพิ่มเงินอีกไม่กี่ร้อยก็จะ up step ขึ้นมา แต่จริงๆแล้วสเปคเนี่ยค่อนข้างจะใกล้กันมากๆเลยนะ สามตัวที่พูดมา มาถึงตัวที่สี่บ้าง ตัวนี้ต้องบอกว่าแตกต่างมากๆเลย เพราะว่าเป็นเมาส์ปากกาแบบไม่มีสาย เป็นเมาส์ปากกา wireless นะคะ
กับ XPPen Deco ศูนย์สาม Wireless
ความพิเศษของรุ่นนี้อย่างที่บอกไปเลย นอกจากจะรองรับการเชื่อมต่อแบบพอร์ต ยู เอส บี ซี แล้ว ยังสามารถใช้งาน Wireless ยู เอส บี ได้อีกด้วย มาพร้อมกับขนาดแพด สิบคูณห้าจุดหกสอง นิ้ว รองรับแรงกดปากกา แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ระดับ มีปุ่มรัด หก ปุ่ม และปุ่ม knob ที่ใช้สำหรับการย่อและขยาย แต่ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะ ก็คือราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สำหรับสายเริ่มต้นก็อาจจะเริ่มปาดเหงื่อกันแล้วนิดหน่อยนะ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบถึงความคุ้มเนี่ย ใครชอบแบบไม่มีสายก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย และตัวสุดท้ายที่จะมาฝากกันพลาดไม่ได้กับแบรนด์นี้ แบรนด์พี่ใหญ่แห่งวงการเมาส์ปากกา นั่นก็คือ Wacom และวันนี้ Wacom ตัวที่เราจะมานำเสนอกันจะเป็นรุ่น Wacom Intuos S ซี ที แอล สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สำหรับรุ่นนี้การใช้งานอยู่ที่ หกคูณสามจุดเจ็ด นิ้ว สามารถใช้งานผ่านพอร์ต ยู เอส บี หรือแบบบลูทูธก็ได้ รองรับแรงกดปากกา สี่พันเก้าสิบหก ระดับ มีคีย์ปุ่มรัดถึง สี่ ปุ่ม มีช่องเก็บปากกาไว้ที่เครื่อง สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ แต่ต้องมีระบบปฏิบัติการ หกจุดศูนย์ ขึ้นไป สำหรับราคาของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกตามความเหมาะสมแล้วก็กำลังทรัพย์ดูนะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมาส์ปากกาทั้ง ห้า รุ่น มีรุ่นไหนเนี่ยถูกใจหรือเปล่า แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะคะว่ารุ่นไหนคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคา แล้วก็เหมาะกับกระเป๋าสตางค์ของเราสำหรับใครเนี่ยที่ใช้รุ่นไหนอยู่แล้วอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และคราวหน้าอยากให้พี่เนี่ยแนะนำสินค้าอะไรหรือว่าพูดถึงเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ